มีใครอยากอยู่หรอกไปดีกว่า นอนทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นเลย ท้อใจไม่กลัวตายเลย ธรรมดาคนเรากลัวตายนะ แต่ตอนนั้นไม่กลัวตายเลย ใครเอาแบงค์พันเนี่ยนะมาเต็มให้ที่นอนนะท่วมตัวเราอะ ฉันไม่เอา ชุติมาทองแผ่ค่ะลูกเริ่มแรกเลยนะคะ เบาหวานเป็นมาก เป็นต้องหมอบังคับให้ตรวจตา แล้วกินยาเป็นกระสอบ แล้วตอนหลังมาก็ไม่มีแรง รักษา มันก็แค่นั้นมันทรงๆสุดๆ ถ้าใครเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยากอยู่หรอกไปดีกว่า นอนทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นเลย ท้อใจไม่กลัวตายเลย ธรรมดาคนเรากลัวตายนะ แต่ตอนนั้นไม่กลัวตายเลย ใครเอาแบงค์พันเนี่ยนะมาเต็มให้ที่นอนนะท่วมตัวเราอะ ฉันไม่เอา ฉันขออยากร่างกายแข็งแรง ฉันอยากเดินได้ ฉันไม่เอา ขอแค่พอมีพอกิน ลูกอะได้ลูกมาแนะนำก็ไม่เชื่อ แต่ลูกน่ะเขาดีขึ้น แล้วก็บอกลูกพาแม่ไปบริษัทสิคะ มาศึกษาอยู่ เป็นเดือนน่ะ แล้วก็เริ่มกิน พอแน่ใจแล้วนะ แล้วก็แน่ใจจากลูกสาวอะ เขาอาการดีขึ้นน่ะ กินมาประมาณเดือนแรกนะลูกนะ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น มันฟื้นฟูอะลูกมันฟื้นฟู มันดีมาหลายๆอย่างนะลูกกินก็อร่อย แล้วก็เริ่มแล้ว เริ่มเดิน เริ่มเดินได้ เริ่มเดินดี จากเดินไม่ได้จากข้างล่างเนี่ย เป็นเดือนนะฮะ เริ่มได้แล้วเอ๊ะ เราไม่เคยลองเดินนะลูกเราก็คิดว่าเราเดินไม่ได้ โอ้ค่อยเดินได้เนี่ยกระเถิบได้ ลงบันไดโอเค มานั่งสูดอากาศข้างล่าง แล้วก็โอ้โห มันเป็นได้เหรอเนี่ย ก็นึกถึงอะนึกถึงพอลิตินแล้วเฮ้ยมันเป็นได้หรือเนี่ยเป็นจริงเหรอเนี่ย แล้วตั้งแต่นั้นนะ ตั้งใจกินมาตลอดไม่เคยขาด ตื่นมาต้องกินพอลิตินก่อน แต่ยาเบาหวานก็ยังกินอยู่นะลูกนะ พอแม่กินไอ้เนี่ยมาได้ประมาณสัก ร่วมๆปีอะ ยาเบาหวานเลิกกินเลย เพราะว่าแม่กลัวไต เพราะแม่กินมานานแล้ว ไปหาหมอ หมอบอกกับคุณป้า คุณป้าดูแลร่างดีจังเลย เราก็นึกในใจ ฉันไม่ได้กินยาแกหรอก จากเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นเราที่โทรมมากเลยโทรมมากเขาพี่ พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย บอกไม่ได้ทำเมื่อก่อนเนี้ย พี่พูดกับหนูแล้วพี่หน้าสั่นนะใครๆก็เห็นบอกแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วแกทำไมไม่บอกฉันนะ ว่าฉันหน้าสั่นใครจะไปกล้าบอกพี่ พี่อย่าโทรมแล้วลาพี่พูดพี่หน้าสั่นด้วยนะ ยังพูดกันเลยว่าพี่ต้องเป็นพาร์กินสันแน่ ถ้าไม่ได้ตัวนี้นะแม่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แม่ไม่ได้มาสวยอยู่ตรงนี้ จริงๆลูก แม่ไหว้ทุกวันนะแล้วแม่ขอบคุณคนแนะนำขอบคุณเจ้าของ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในบริษัท ร่างกายเดี๋ยวนี้ถึงแข็งแรง ไปเจอคน70ด้วยกันน่ะ เราแข็งแรงกว่า